สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้มีเมนูแกงป่ามาแนะนำนะคะ เราจะทำแกงป่ามะเขือค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะ มะเขืออ่อนนะคะ ใช้ลูกอ่อนๆสดๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็มีหมูหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ ใบโหระพา แล้วก็อันนี้เป็นข้าวคั่วนะคะ ที่เราคั่วเองก็จะหอมแล้วก็ สดใหม่มากกว่าที่เราซื้อมาเนาะ มีน้ำเปล่าค่ะ มีซอสปรุงรสนะคะ น้ำปลา น้ำมันหมูสำหรับผัดพริกแกงนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่ชอบหวานนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพริกแกงค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงที่ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อมาจากตลาดแต่ว่าเป็นชาวบ้านตำนะคะ ก็จะเป็นเครื่องแกงมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง พริกกระเทียมค่ะ ก็จะค่อนข้างครบรสเลยทีเดียวค่ะ กลิ่นก็จะหอมๆเครื่องสมุนไพรเยอะๆค่ะ รสชาติก็จะออกแบบเผ็ดๆนะคะ เผ็ดนำนี่ค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะผ่ามะเขือนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นชิ้นๆพอคำ อันนี้เคย เคยบอกวิธีการดูมะเขือไปหรือยังคะ มะเขือเนี่ย ถ้าดูยังไงให้มันลูกอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูตรงส่วนที่เป็นก้านใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะนุ่มค่ะ ไม่แข็ง คือถ้ากดลงไปแล้วเขานุ่มนิดนึงแบบนี้คืออ่อน มาดูกันว่าอ่อนจริงหรือเปล่า นี่ ไม่เน่า มันจะมีหนอนด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาหนอนออกก่อน นี่ค่ะ แสดงว่าปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็คือยังจะอ่อนอยู่นะคะ ใช้ได้ เนี่ย เห็นไหมคะ ก้านใหญ่ อันนี้เราเลือกมาแล้วเนาะจากตลาด โลนึงก็ไม่แพงค่ะ ชาวบ้านขายเอง ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ ถูกมาก นี่ค่ะ อ่อน สวยงาม อันนี้ปกติแกงป่าเขาก็จะเห็นไหมคะ มะเขืออ่อนน่ากินมากเลย อันนี้กินกับน้ำพริกอร่อยมากเลยนะคะ เพราะแบบดูเม็ดมันค่ะ ขาวจั๊วะ เมื่อกี้พูดจะพูดอะไรนะ จะบอกว่า แกงป่าเนี่ยเขาก็จะใส่หลายอย่างเนาะ บางคนก็จะใส่ข้าวโพดอ่อน กระชาย พริกไทยเม็ด พริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็ผักอื่นๆมาแนมด้วย มาแจมด้วย แต่ว่าวันนี้เราเน้นมะเขืออย่างเดียวนะคะ คือมีแค่มะเขือพูดง่ายๆ แล้วก็เลย ใช้แค่มะเขืออย่างเดียว ส่วนใครชอบผักอะไรก็สามารถ เอามารวมกันหรือว่าประยุกต์ได้นะคะ เห็นไหม มะเขือน่าอร่อยมากเลยค่ะ อ่อนดีมากเลย ปึ๊บ จริงๆทานสดได้เลยนะคะ แบบเนี้ย แบบมัน มันอ่อนจนแบบว่าหวานอะแบบเนี้ย เนี่ยดูสิขาวมากเลย เดี๋ยวเราจะกินสดนะคะ ชิมดูว่าหวานจริงหรือเปล่า เราชอบกินมะเขือนะ แต่ว่าไม่ชอบกินเปลือกมะเขือ ต้องปอกนิดนึงค่ะ ถ้ากินสดจะไม่ชอบกินเปลือกมัน เราก็จะปอกแบบนี้ แล้วก็กินชิมให้ดู หวาน สดมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ ถ้าวัตถุดิบดีมันก็ ก็ดีค่ะ ทำอะไรก็ง่ายสะดวก แล้วก็อร่อยได้ง่ายด้วยค่ะ ก็หั่นจนหมดเลยนะคะ สำหรับพริก พริกแกงสำหรับคนที่ไปซื้อมานะคะ กลัวแบบไม่อร่อย ไม่ ไม่ใช่เจ้าประจำ หรือว่าอาจจะไม่ถึงเครื่องแกง อาจจะตำพริกกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เพิ่มก็ได้นะคะ หอมแดงอีกนิดนึงก็ได้ เพื่อให้พริกแกงเนี่ยมีรสชาติเนาะ แต่ว่าเจ้านี้ค่ะ เหมือนคนแก่ทำเนาะ ชาวบ้านเขาเอามาขาย อร่อยหอม แล้วก็เหมือนตำใหม่ๆค่ะ ก็เลยโอเค เราก็เลยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม อืม มะเขือซื้อมารอบนี้แบบดีมาก ดีทุกลูกเลย ไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีแก่เลย ใช้ได้หมดเลย เรียกว่าดีงามเนาะแบบนี้ อืม ไม่มีทิ้งแม้แต่ลูกเดียวค่ะ มีหนอนนิดนึงลูกนึงเมื่อกี้ค่ะ ลูกที่เราผ่าโชว์นอกนั้นก็ไม่มีเลย โอเค ทีนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ อันนี้ลืมบอกไปที่เราแช่น้ำเนี่ยเป็นแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือมันดำเนาะ ถ้ามะเขือเนี่ยเวลาเขาโดนอากาศเขาก็จะเปลี่ยนสี สีเขาก็จะดำขึ้น อันนี้เราต้องแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อให้สีเขายังขาวอยู่ เม็ดเขาก็ยังขาวสวยอยู่นะคะ อ่า ถ้าไม่มีน้ำเกลือใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะ ที่ออกเปรี้ยวๆมันก็จะช่วยให้สีของมะเขือเนี่ยยังขาวจั๊วะอยู่ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการผัดเลยเนาะ เก็บอันนี้ก่อน โอเค เริ่มจากตั้งเตา ใช้น้ำมันหมูใส่ลงไป ใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ ตามชอบ แกงป่าเขาก็จะไม่ใส่กะทินะคะ แล้วก็ไม่เน้นหวานนะคะ จะออกเค็มแล้วก็เผ็ดเนาะ ถ้ามีกระชายแนะนำให้ใส่กระชายด้วยนะคะ รสชาติจะแซ่บถึงใจ วันนี้เราไม่มีกระชายเนาะ เรามีแค่แค่นี้แหละ แบบง่ายๆ โอเค ใส่พริกแกงลงไปเลย ความเผ็ดตามชอบนะคะ คั่วให้พริกแกงหอมนิดนึงค่ะ ไฟแรงไปขอเบานิดนึง จากนั้น <coughs> โอ้โหกลิ่นมาแล้ว ใส่เนื้อหมูลงไป เดี๋ยวนะคะไฟแรงเกิน เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ หมูแข็ง ขอใส่หมูก่อน โอเค หมูก็เยอะได้ตามชอบ ตั้งไฟต่อ ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ แห้งไปเติมน้ำนิดนึง เติมน้ำไปเพื่อไม่ให้มันกลิ่นฉุนเนาะ คนทำก็จะจามตลอด เพราะว่ามันแห้งก็จามกันไป แล้วก็จะใส่ให้มันคลุกคลิกนิดนึงแบบนี้ค่ะ โอเค กลิ่นแรง โอเคค่ะ พอหมูใกล้ที่จะสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไม่ต้องให้สุกถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใส่มะเขือลงไป โอ้ยกิน อ่า คลุกพริกแกงกับหมูกับมะเขือให้เข้ากันนะคะ คลุกเลย ทีนี้ก็ปรุงรสชาติด้วย ซอสหอยนางรม อันนี้มันจะหมดนะคะ เราก็เลยใส่น้ำไปกรอกๆ จะเห็นว่ามันอาจจะจางๆนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ มันหมดแล้ว เสียดาย แล้วก็จะใช้น้ำเขย่านิดนึง น้ำร้อนค่ะ เขย่านิดนึง แล้วก็เอามาใส่ผัดต่อได้ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลา สำหรับคนที่ติดหวานหรือว่าไม่ใส่ผงชูรสก็เติมน้ำตาลหน่อยหนึ่งได้นะคะ ของเราเดี๋ยวค่อยเติมละกันขอชิมรสชาติก่อน คลุกให้เข้ากัน ทีนี้ก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้พอท่วมนิดนึงค่ะ คลุกคลิกประมาณนี้ โอเค ทีนี้ก็พักไว้ให้เดือดดีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบนึงค่ะ พอเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ชิมรสชาติให้ให้ได้รสตามชอบเลย ชอบอะไรก็เติมลงไป โอเค ทีนี้ปิดไฟ เดี๋ยวเราขอเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ รึบ ใส่ใบ อ่า ใส่นี่ก่อนดีกว่า ข้าวคั่ว รึบรึบ เดี๋ยวข้าวคั่วเขาจะทำให้น้ำแห้งลงนิดนึงนะคะ มะเขือนี่ก็ให้สุกได้ตามชอบเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบกรอบๆก็อาจจะยังไม่ต้องให้สุกเละขนาดนี้ก็ได้ ของเราก็จะเน้นสุกเลยนะคะ ชอบแบบนิ่มๆ เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพา นี่ค่ะ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ แกงป่ามะเขือของเรา จานมา ก็เสิร์ฟใส่จานแบบนี้เลย น้ำนัวมากดู รึบแบบนี้ ก็ราดลงไป ข้าวสวยร้อนๆเนาะ ไข่เจียวสักฟอง นี่ ตักหมูก่อน นี่ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หน้าตาแกงป่ามะเขือนะคะ ในแบบของครัวพิพิไลค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เน้นง่ายๆแบบเร็วๆ แล้วก็ทานได้เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามครัวพิพิไลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ